เอาเป็นปาร์ตี้ทีม4คนไหม <laughs>
ไอ้ปาร์ตี้ชายสีหมีเกียว
ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟัน ไปหาได้ทานกันดี
แต่ กูไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยนี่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  ลูกชิ้นป่า สะดุ้งเฮือกเลยเมื่อกี้
ลูกชิ้นปลา
ถือว่าโดน jump scare ไปหนึ่งดอกว่าตรงนี้โอ้ ray tracing โอ้โห
โอ้ไหน โอ้โห เออนึกว่าไม้อัด
ไม่มาวะ
ไม่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยนั่นไงมามัน เกลือนะ
อุ้ยเชี่ย
อะไร
แมงมุม น้องแมงมุม
นั่นไงมัน จับย่างโรยเกลือดิ
ภาพมันสดมากสวยจริงๆ
โอ้โห
เพลงก็ระทึกกว่าเดิม
มาดำเหมือนเดิม
กด C กูไม่ได้กด C เฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปิดเฮ้ย
เฮ้ย CS CS กูรอดละ
ได้ตุย
อ้าว อ้าว
ได้เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
ตัวไหนวะ
เอ้ย46สิ ผมเชื่อมั่นใน46
46
เชื่อมั่นเกินไปผมเชื่อมั่นเกินไปเทคโนโลยีมันจะได้ยินใช่ไหมเนี่ย
46 โดน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้มันจะหล่นอะ
เฮ้ย
อะไรติดละ
เฮ้ย
เฮ้ยติดละ เอ้า
อ้าว กูยืนดิสวัสดี
ไม่ดู
ไม่รู้ไม่รู้จริง
อะไรเนี่ย
<laughs> อ๋อแสงสว่างแล้ว นี่แหละถ้าเราเชื่อมั่นไอชิบหายไปแล้วเอาผมไปตายที ผมอยากตาย เอาผมไม่ตายที ผมอยากตายเอาผมไม่ตายที
อะไรเนี่ยอ๋อ
ผม มันชอบมาพังเมื่อห้องนี้นะ เอ้ากูตายแล้วเนี่ย ตายสมใจอยากจริงๆจะเป็นอะไรระหว่างคลาสดีกับพนักงานเจ้าที่พนักงาน
ทำไม เจ้าที่
เดี๋ยวผมจะนั่งรอคุณตรงนี้แหละเฮ้ยพ่อค้าไปตักไอติมมาหน่อยผมอยากกินไอติมผมรอคุณมา2 นาทีแล้วคุณได้ยินถูกใช่ไหม
ไอติมหน้าอะไรครับ
อะไรนะครับ
ไอติมอะไรครับพี่
ไอติมหน้าเฉาก๊วย
ไม่มี มีแต่ หน้า อะไรเบอร์เกอร์หน้าแอปเปิลเขียวหน้าพิซซ่า
อือฮะ
หน้าโซดาและหน้าไอติม
เออเฮ้ยเมื่อกี้เห็นว่าไปเหยียบเคาน์เตอร์น่ะมันหน้าตีนด้วยเหรอ
ทำหน่อย กูไม่จะบอก
อะไร
กูเป็น impostor ปื๊บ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 
อุ้ย อุ้ยไปไหนอ่ะ มาเอาพิซซ่าหน้าตีนก่อน
ไม่
เอาวนไปเดี๋ยวนี้
กูมุดท่อ
รับผิดชอบมันซะ
ไม่
วันนี้เลยวันนี้ วันนี้เลยครับผมเอา ประกันมาขายไม่ทราบว่า ต้องการประกันภัย ประกันอุบัติเหตุไหมครับ คือผม โอ้ชัวปิด
เอา
ปิด โอ้เขาไม่เอาประกันใช่ไหม
เอาที่เดิมแล้วกลับมาที่เดิมแล้วไหนประกันไหนประกันไหนหำน้อยประกันภัยอยู่ไหน
อยู่กับ096อ่ะเขากำลังกระวนกระวายอยู่เขากลัวตาย
นี่ไง
เพราะว่า หรือมันก็อาจจะเป็นแบบว่า
อ๋อ
ยังไงไม่รู้แหละ เขาน่าจะ กำลังสับสนอยู่ช่วยไประงับเหตุทีครับ ไประงับเหตุทีไประงับเหตุที
ว้ายไม่วน หน้ากู
เอา
เอา
ผมขายประกันของผมอยู่ดีๆ
ที่ต้อนรับเข้าสู่ สถานีขนส่ง ของ
ว้าวขึ้นยังไงเนี่ยมาทำไมสั้นอย่าง
ดูดิมันเหมือนก้อนอะไรอะมันเหมือนก้อนนะ
<laughs> เฮ้ยตรงนี้มีแมว มีพาโด
ฮะ ฮะขอดู ไหนแมวแมวเนี่ยก็จ๋าแมวแมวแมว
ตรงนี้นี่ เป็นก้อนดินน้ำมันขนาดใหญ่
แมว
มันจะทำอะไรกันอะ
โอ้
ทำอะไรกันอะ
โอ้ my god
โอ้โด
โอ้ this
<laughs>
this เล่นอะไรเนี่ย เอา เอาเอา ปิดประตู ปิดประตู
เราโดนขัง เราโดนขัง
ดูหน้าดิ ดูหน้าดิ
<laughs>
โอ้ เอาอยู่กันสามคนนะ
เอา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 เฮ้ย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 
หมาแมว แล้วก็คนขายเฉาก๊วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายชิบหายติดติด
ต้องการความอบอุ่นไหม พอดีนี่คือดวงอาทิตย์ของประเทศไทยมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยดวงอาทิตย์ประเทศไทยเดินมาอยู่
อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้พระเจ้าช่วยผมติดตามคุณมานานคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ
ไม่ นั่นแหละความร้อนความศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่มา
เอาประกันไหมครับ ทำไมมันเป็นก้อนๆโปกๆอย่างเงี้ย
อุ้ยแมงป่องยักษ์ แมงป่อง
อุ้ยตรงปลายมันเหมือนมาก
มันเหมือนก้อน
ตรงหางมันเหมือนมาก
เหมือนหนามใช่ไหม
<laughs>
สวัสดีครับ ไดมอนด์กัน
ว้าว
ผมมีปืนเพชร ผมมี ปืนเพชรอะครับน้องๆเป็นล้านเลยนะครับน้องๆ
ส่วนผมนั้นมีปืนย้อมแมวเขาเรียกว่าปืนย้อมสี
เอาเดินช้าเป็นพระเอกเลยนะ ทำการบ้าน
ทำอะไรอะ กันบ้าน
1 บวก 1เท่ากับ11
กันบ้าน
2 บวก 2เท่ากับ24มาทำไมที่นี่เหรอ สาวของยา
<laughs>
อ่านเสียงผู้ชายแล้วกันเขาตกสอบตก ติดศูนย์รอมส อ่ะโอเคตาที่จะ ไม่ต้องห่วงหรอก โอ้
เอามาให้ยายจัดการไปนะ
โห มึงทิ้งภาระแม่กูทิ้งกูไปแล้ว
<laughs>
นี่อะไรทำไมกูเป็นแกงเขียวหวาน
ว้าว
หรืออะไรวะ
ไปให้หายายก่อน
แกงเขียวหวานใส่ฟักทอง เฮ้ยทำอะไรสองคนน่ะแม่งทำอย่างเงี้ยปิ๊บปเกตตีเนี่ยโคติ
ฮะ เอา
ไม่เกี่ยวนะ
เอ้ยอย่า
เอานี่ดิ
เร็ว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 
จะทำกัน 1 บวก 1เท่ากับ 3 2 บวก
เฮ้ยมีคนอู้อ่ะ
2 เท่ากับ 1
มาทำงานก่อน มาทำการบ้านอย่านอน ยายมาน่ะ
และ
โดนยายขย้ำแล้วน่ะอ้าวตาย
เอา
ไม่นะ
มันโดนกระทะมันโดนกระทะ
เด็กอู้ก็อย่างนี้แหละ
เราฟัน
การบ้าน
1 บวก 1เท่ากับ2 2มี สุรชัยมี
<laughs> คุณยาย โอ้โหคุณยายวิ่งอย่างเร็ว
โลบูด1 ล้านโลบูด
อ่ะเดี๋ยวกูเติมน้ำมันเอง คราวนี้
แม่กินข้าวเยอะขนาดนี้อ้วนเลย เฮ้ย
กูตาย ว้า
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เดินมาแล้ว ตีห้าต่อไปตีห้านายจะรอดแล้ว ฟ้องคุณครูชอด้วย
โอ้
ว่าคุณยายของเราเป็นยังไง
โอ้ยอย่าพูด จำได้ไหมที่จะพูดอ่ะถือว่าคุณยายคนนั้นชื่อว่าไอ้ตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าคุณยายชอโทรศัพท์ดังเลยอ่ะ
<laughs> คุณยายก็จะเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลุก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 
Get up get up
เร็วเกือบ
Hello my name is
เอ้ยมันยังไม่มาด้วย ว่ะโอ้โหมันมาอย่างช้าเลย
Haruto Gaming I am fine thank you and you
สนไหมครับ สนไหมครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง
โอ้สวัสดีครับท่านเบคอนครับคุณสนใจที่จะมาเล่นเกมกับเราไหมครับเบคอนน้อย
ผู้หญิง
เขารู้เดี๋ยวนะ เขาว่าไว้กับตัว ก็หาหลุมศพคุณตาดิจะขุดหลุม
มีพั่วด้วย
ด้านไงมา
มีปืนพกร้ายแรง
เดี๋ยวนะ
ไว้ไหนอะ
เออ เจอแล้วอยู่ข้างนี่ข้างตรงนี้
อ๋อ มันก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบเนาะเอาย้อนกลับภายใน
อันเขียวเขียว มีเพิร์ดอินไซ เข้าไปข้างใน มี
ลัทธิ
เทียนไข่ห้า มีลัทธิหัวแพะ
จำสแกร์ลัทธิ
ก็อะไรเนี่ย
หัวกลางหัวกวางนึ่งไง
ตกใจหมดอ๋อเปิดปิดเอง
พักผ่อนบ้างมันแปลว่าพักผ่อนบ้าง
อาถรรพ์เลยเนี่ย เตียงนู้นอ่ะ ก็สำเร็จแล้วพักตรงไหนอ่ะ
<laughs> นี่ไงตรงนี้
เตียงไม่ได้เอานี่ไง
นอนต้องกด E นะ
นอนต้องกด E นวัตกรรมจากโรบูไปกด E
ใครที่นอนหลับยากนี่กดแค่กด E เอา
โอ้
โอ้ชอบเพลงมันมากเพลง epic สุดไปเลย
โอ้
เพลงมัน epic มาก ปิดวิทยุ วิทยุอยู่ไหน
เกิดอะไรเนี่ย
น่ากลัวจังเลยเนาะพูดเล่นนะ
อาถรรพ์ผีหลอกวิญญาณไอ้ สิ่งเหนือธรรมชาติสัตว์ประหลาดหรืออะไรเนี่ยตามติดเขา
แต่ผมคิดว่าเป็นเพราะเขาแก่ชราเฉยๆบางอย่างมีเงื่อนงำบางอย่างอยู่ในกระท่อมนี้ใครเกี่ยวกับอะไรก็อ่านไม่ทัน ค้นหาเงื่อนงำในห้องนี้เหรอ
อะไรวัด ค้นหาเงื่อนงำ
โมนาลิซาหน้าโรบูทไงมันคือเงื่อนงำในห้องนี้
ผมอยู่โดดเดียวเดี๋ยวได้
ฉันคิดว่าปู่ฉันเก็บเทียนไว้ในโรงเก็บอะไรสักอย่างอ๋อ
มา
อ๋อเก็บเทียนเหรอ
เทียนไอ้ wax candle ไงไอ้เทียนไข่เทียนแว็ก
jump scare
เมื่อกี้มันตรงขาเลยนะมันเดินอยู่ดีๆ
อะไรนะ
มันจับขา มันมาจับขาที่สามอ่ะ เดี๋ยวนะ
พิธีกรรมย่างกวาง <laughs> กวางอบงาโรยเกลือ
พฤติกรรมเนี่ย
จัดไป
โอ้ยโหขนาดนี้ที่ปอตตี้ย่างโรยเกลือยังอร่อยกว่าเลย
<laughs> ทอดมันด้วยยิ่งดี
เรามาท่องคาถากันท่องคาถากันดีกว่า
โอ้ ทอดมันทอดมันโอ้ทอดมันกุ้งทอดมันเอา
ทอดมัน กะเพราไก่ใส่เป็ดกะเพราไก่ใส่เป็ด
<laughs> พะโล้พะโล้หมูพะโล้มันไม่มีพะโล้หมูอ้าวมีอยู่ กวดวิชา
เฉาก๊วยบูดเฉาก๊วยบูด
มันให้ทำอะไรเนี่ย
ปีศาจจะสเปาสุ่มๆ1ใน 3ของประตูนี้
ร้านที่สองอ่ะ
คุณต้อง expel อะไรเนี่ยบลาบลาบลาอ๋อถ้าคุณไม่ขับไล่ปีศาจภายใน10 ปีคุณจะเกม
ขับไล่ยังไงขับไล่โดยการกด E เหรอ
สามารถ กด E
ขับไล่ปีศาจโดยการกด E
และคุณต้องเอาชีวิตรอดจนกว่ามันจะหมด
ทุกคนจำไว้ คาถากด E
ปามปะกะปาม
มันจบแล้วเหรอ หมายถึงกวางอบงาโรยเกลือเหรอ
ผมต้องการเจ้าจากที่นี่
ฉันต้องออกไปจากที่นี่ยังไม่ได้กินเลยช้างไอ้ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะ
เอาช้างไง
ฉันควรตรวจสอบให้แน่ใจทุกอย่าง โอเคข้างนอกอะไรมันแปลอะไรของมัน
ว่า ข้างนอก
สำรวจข้างนอก
โอเคไหม
อ๋อสำรวจทำไมวะเนี่ย ตรวจสอบห้องน้ำอ่ะ หลุมศพ
อ๋อหลุม คุณปู่
อย่าบอกนะว่า คุณตาได้ ลุกขึ้นมาเยี่ยมเยือนกับลูกลูกหลานๆในวันนี้
น่าไงว่าแล้ว
โอ้พระเจ้าช่วยกูตกใจเสียงมึงไอ้แม็กคุง
อะไรเนี่ยบวกกับที่กูพูดไร้สาย
<laughs> นี่มันที่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่มันถ้ำที่มึงพูดถึงเมื่อกี้นี่หว่า
เกมเป็นเกมตลกสัตว์ ใช่
อ๋อ เราจะไปหาเยติอ่ะ นี่ใครเนี่ย
เอ้าคุณปู่เราแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ปูไอ้ตาไอ้ ตาปลอม
ใคร
ตาปลอมตาเทียม
อะไรนะ
ถ้ายังมีเชื้อเพลิงอยู่พวกเราก็สามารถใช้มันหลบหนีได้ในวันพรุ่งนี้
ใช่ มี
มีสามถัง
หลบหนี
เอ้ยมีสามถังปลุกคุณตามาช่วยถือถังหนึ่งสิ เราต้องกลับมาอีกรอบเหมือนกันเนี่ยหรือเปล่าอ๋อ เออวันเรามีสองมือนี่หว่ากูลืมไป
อ้าวนี่
<laughs> เอามันล้ม
เอ้ย
ปีศาจล้ม
เมื่อกี้หัวหงาย
<laughs> ปีศาจล้ม
สาดเลย
<laughs> น่ากลัวจริงๆ มันไม่ตามมา โอ้โหท่าวิ่งสุด epic ท่าวิ่งโคตร epic เฮ้ยแต่มันวิ่งเร็วกว่าเรานะมันวิ่งเร็วกว่าเรายะ
ไหน
ยะ มึงเป็นคนขับนะเดี๋ยวกูเติมให้
โอเค มา ขับเลยนะ
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่เบงเซิงใช่ไหมพอเบงเซิง30
เอา
วิก็ใช้หมดแล้ว
กูบอกให้มึงขับมึงลงไปทำไม
ขยะ
แต่ทิ้งตรงนี้ให้
ให้เดี๋ยวนะ ใครใช้ต่อเนี่ยได้กินตัวโตจากกล่องที่ จากกระดาษทิชชู่อันเนี้ยได้กินคาวๆอ่ะ
<laughs> มันอยู่ข้างที่นอนด้วยนะประเด็น
เอางั้นหมีนี่ก็มีรูอ่ะดิเอา
เดี๋ยวนะ ทำไมมี RPG อยู่บนที่นอน เนี่ยทำไมมี RPG อยู่บนที่นอน และมันก็อยู่ใกล้ๆกับทิชชู่
เออนั่นดิ
หรือมีคนใช้มันดัดแปลงทำอะไรบางอย่าง
นึกถึงใครบางคนเลยอ่ะ ไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยบางทีอาจจะมีอาหารอยู่ที่นี่ ในอาหาร
นะครับ พนักงานกะดึกหิวข้าว
มี
simulator
ในช่องนี้มีอะไร แม่งมีเนื้อ มี
เนื้อสไลด์เหรอเนี่ย เนื้อสไลด์เหรอ
พิซซ่า พิซซ่า
<laughs> What the fuck เสียงอะไรวะ
เฮ้ย พิซซ่า อ๋อพิซซ่าออกจากเตาอบ
พิซซ่ากรอบบางมากเลย
พิซซ่า
ขอบโคตรบาง
พิซซ่า
อร่อยไหม
พิซซ่า อร่อย
ทำไมมันคาวๆวะ
อ้าวไม่ใช่ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
อ๋อสวัสดี สวัสดี
เฮ้ย
มีใครได้ยินผมไหม พูดถึง
ได้ยินไหม ก็ต้องได้ยินแหละ <laughs>
เราได้ยิน เปลี่ยน นี่คือ Tower 7ผมได้ยินคนเปลี่ยน ผมเป็นคนคุ้มเชื่อของคุณ ผมหลงทาง และบางอย่างกำลังไล่ตามผมมา แล้วใครไล่ตามคุณ
เฮ้ยกูชอบ การแปลมึงว่ะ
อ๋ออันไหน หมายความว่าไง อะไรไล่ตามคุณเหรอ
<laughs>
ไม่รู้ ได้โปรดช่วยด้วยผมกำลังจะ ตาย
เสียงเหมือนคำเลยชิบหาย
รอเดี๋ยว ผมจะเปิด flashlight ไอ้ flashlight นี่ flashlight
อันนี้เอาที่มึงเอาจีนๆถูไปถูมาเหรอ
ท่านกอยดู
บอกทางปะ
อะไรอ่ะบอกทาง อันไหนอ่ะ
มึงบังกูอยู่กูมองไม่เห็นเห็นแต่ ตูดมึง
ไปขวาเปลี่ยน โอเคเข้าใจแล้ว ฮัลโหลผมไม่ได้ยินเลย ตอบย้ำด้วย คุณพูดอะไรเปลี่ยน อะไร ผมไม่ได้พูดอะไรเลย
หรือว่ามันโดนเล่นแล้ววะ
มีผู้ตั้งแคมป์ จะอาจจะตัวปลอมแน่เลย
เสียงอะไรอ่ะ
มีผู้บาดเจ็บคนหนึ่ง ถูกโจมตี
เสียงอะไรวะ
ถ้ามันกรีดร้อง เอ้ยอะไรเนี่ย คุณได้ยินเลยไหม
ได้ยิน เมื่อ5 ทีแล้วท่านศาสดาได้คำไป เสียงดันลั่นป่าเลย
ดาวทั้งป่าเลย พิซซ่าข้าว เอ้ยพิซซ่าของเขาพิซซ่ามันก็ของเขาเลยใช่ป่ะ
<laughs>
อ๋อมันไม่ได้ขาวชีสใช่ไหม
นี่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  มาตรงรูปหมา
เออ
หมาสี่คน
คำ ฝั่งนั้นเจอแล้วมั้งไหมมีเบอร์
ยังไม่เจอ
เกอร์ที่โดนกัดไปแล้ว และเราก็มี กล้วย นั่นอีกแล้ว
กูหลงทาง ลุงมาเจอแมวแลบลิ้น
เครื่องอยู่เดีย มันต้องไปเช็คอะไรก่อนปะนี่
อ้าว กล้องมันกดไม่ได้อะ
Watch
กล้องมันกดไม่ได้อะ
โอเค อันนี้ไงเฮ้ยไอ้
อ้าว
มองหน้ามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยเอาไม่ทันโอ้
นอนที่ไหนอะ หลับแล้ว
นอนพื้น
คืนที่สอง คุณไม่ได้อยู่คนเดียว
เพราะมีอยู่สองคน
เพราะว่ามี
นี่ไง
คุณหมาหน้ารออยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ
หมาหน้าหล่อ พูดหล่อ
คุณ
หมา
<laughs> ฉันอาจจะทวนไปตรวจสอบกล้องอีกครั้งหนึ่งโอเค
ผมควรไปเช็คกล้องอีกรอบ
นั่นไง
ว้าย เมื่อกี้น่ะ
ดูท่าวิ่งมาสิ มันว้าร์ปไปแล้ว
ไอทีทำเก้าอี้ตกด้วย
<laughs> วิทยุเหรอเนี่ย เหมือนวิทยุเลย
มาจากซินนี่
แล้วมันก็หายไปแล้ว วางไว้บนโต๊ะแล้วมึงว้าร์ปมานี่เหรอ เรียบร้อย
อ้าวเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไอ้ตรงนู้นมันเครื่องใหญ่ใช่ไหม
อ้าว เป็นยอดส่วนนะ
ไฟฉายย่อส่วน
<laughs> อ้าว
โดราเอมอน เดี๋ยวพยายามลองไปซ้ายสุดก่อน เฮ้ยเจอแล้วประตูสีขาวเรืองแสงขยับได้ไอ้บทท้ายนั่นฮาโลกู
ว้าว รอดแล้วใช่ไหมเนี่ย มันจะพาเราไป episode ต่อไปหรือเปล่าเนี่ย เข้าประตูต้องกด E เหรอ
ไม่น่าดี
ฉันอยู่ที่ไหน SCP ป่ะเนี่ย
แบบ ผมยิงเฮ้ย โอ้
เอฟเฟกต์เสียงมันกระโปงมาก วิ่ง เนี่ยวิ่งท่านี้แต่ท่าเดียวกับกวางเลยมั้งเนี่ย
แบบ ว่า
<laughs> ตรงนี้มีหมอปลาด้วย
ลองดูข้างหลังดิ
ฮะ
ตรงนี้ดิ ตรงนี้ โดที่นี่
โอ
เอามงอัพ
้ ตึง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 
เอามา
นี่พนักงานกะดึกต้องมาเจออะไรแบบนี้เหรอเนี่ย โอ้
ก็นึก
อ้าว เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาไม้กวาดฟาดมันไม้กวาดฟาดมัน
ว่าดัมสเตอร์เป็น อะไร อะไรนะสุดแสบไอ้ดูไอ้มาดูดิแพนเค้กแพนเค้ก แพนเค้ก
<laughs> คว้าปืนที่เคาน์เตอร์
ปืนปืนปืน มึงจริงกูเอาไม้กวาดเสียบตูด
และคราวนี้เราก็สามารถยิงและจัดการกับปีศาจได้ยิงที่ headshot หัวมัน ยิงไปแล้ว
เย้ เฮ้ยดูท่าหน่อย
มันลงไปนอนกอดพื้นเอาละได้เวลาทำความสะอาด ทำความสะอาด
กำจัดผีเฉาก๊วยได้แล้ว โอ้รอรถบัสอ้าวรถบัสมาแล้ว โอ้บัส บัส บัส